ซ้ายโอ้โหอ่ะขวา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 โอ้โห ซ้ายอยู่ไหนอ่ะขวาก่อนขวาโอ้โห โชว์ความแข็งแรงโชว์ความแรงเอาซ้าย อ่ะ อ่ะซ้ายขวาซ้ายเอาขวา โอ้โห อ่ะซ้ายโอ้โห เก่งจังเลยเออ ว้ายขาหลังขาหลัง จริงๆนะคะอ่ะซ้ายอุ้ยน่ารักจังเลยอุ้ยสวัสดีค่ะอุ้ยถุจ้าแม่แม่ค่ะสวัสดีชุดสวยๆชุดทหารหญิงค่ะ ไหนน่ารักหน่อยลูกน่ารักหน่อยนะ <laughs> น่ารักยังไง
น่ารักก่อน
โอ้น่ารักทหารหญิงน้อยน้องมินนี่ค่ะขอบพระคุณชุดสวยๆจากแม่ปุ้มนะคะผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านเมตตาสนับสนุนชุดให้ลูกนางนะคะออกแบบเอง สั่งตัดเองให้ลูกนางเลยนะคะทุกทุกชุดของลูกนางน่ารักมากๆเลยนะคะวันนี้มาในธีม ทหารหญิงค่ะแม่แม่ <laughs> ทหารหญิงนะคะเฮ้ยน่ารักไหมคะแม่แม่ค่ะโอ้เชิงงวงแม่แม่ทหารเขาทำยังไงอู้ทหารเขายกขาโอ้โห แข็งแรงมากเลย โอ้โห ยกไม่หยุดค่ะอูขาขวาด้วยโอ้โห เก่งเกินไปละเก่งเกินไปละ ทหารเขาเดินยังไง คนเก่งเขาเดินยังไงอูซ้ายขวาซ้าย อ่ะซ้ายแล้วขวา โอ้โห ทำไมเก่งจังไหนไหนโชว์ใหม่สิ โชว์โชว์ข้างหน้าโชว์ข้างหน้า อ่ะซ้ายอยู่ไหนอ่ะขวาก่อนขวาโอ้โห โชว์ความแข็งแรงโชว์ความแรงเอาซ้ายอ่ะ อ่ะซ้ายขวาซ้ายเอาขวาโอ้โห อ่ะซ้ายโอ้โห เก่งจังเลย ทหารหญิงของแม่แม่นะคะวันนี้สวยไหมคะแม่แม่ค่ะโอ้โห อ่ะซ้ายโอ้โห โชว์ไม่หยุดขวาโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น คนมีดนตรีในหัวใจนะคะ โอ้โห เก่งจังเลยลูกสาวใครเนี่ย ทำไมถูกใจจริงๆเลยนะคะ <laughs> อาหันหน้าหาแดดหันหน้าหาแดดโชว์แม่แม่แบบชัดจัดเต็มเลย โอ้โห
ขาซ้ายซ้าย
ซ้ายโอ้โหอ่ะขวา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  โอ้โห ทหารทอทหารอดทนแข็งแรงจริงๆเลย อ่ะซ้ายยังไงซ้ายขวาซ้ายโอ้ยกระโปรงเปิดพ่อจ๋ากระโปรงเปิดเออซ้าย อ่ะขวาหนึ่งขวาหนึ่ง โอ้ เดี๋ยวพ่อจ๋าจัดกระโปรงให้หน่อยค่ะพอดีเออกระโปรงละกระโปรงปลิวนะคะ ลมลมนะคะแม่แม่ลมเป็นยังไงบ้างคะทหารตัวน้อย ทหารจิ๋วทหารจิ๋ว โอ้โห วันนี้มาเรียนเอ่อทดสอบความแข็งแรงซ้ายขวาซ้ายนะคะ
ซ้าย
โอ้น่ารักน่ารักจังเลย
ขวามาขวา
ไหนขวาอยู่ไหนขวา
ขวาโอ้ยพ่อเข้าป่าแล้ว
โอ้พอเข้าป่าแล้ว
มาทางนี้
มาหันมาทางนี้หาแม่มาหาแม่ดีกว่า
ทำไมทำไมทำไม
อุ้ยทำไมน่ารักจังเลย วันนี้ลองชุดนะคะลองชุด
เดินไกลเดินทาง
เออเดี๋ยวพ่อจ๋าดึงชุดทางซ้ายไอ้ทางนี้ให้หน่อยค่ะทางซ้ายเออ โอ้ยชุดซิ่งเสดิร์ดเลยนะคะยกขาแรงไปหน่อยค่ะทอทหารอดทนนะคะ
เดี๋ยวให้
อ่าให้แม่มาก่อนให้แม่มาก่อน
ท่าเตรียม
อ่าฮะ หนึ่งสองสามอ่าเริ่มเลย
หน้าเดินซ้ายเลย
หน้าเดินซ้ายโอ้โห อ่าซ้ายแล้วซ้ายแล้ว ขวาไปทางไหนขวา โอ้โห อ่าซ้ายอืดโอ้โห อ่ะขวาโอ้รีบแล้วรีบแล้วรีบแล้ว จะเต้นแล้วพ่อจ๋าจะเต้นแล้วนะคะ โอ้โหฝึกเดินสวนสนามนะคะแม่แม่อุ้ยเป็นผู้สาวทหารน้อยแล้วนะคะ น่ารักจริงๆเลย
ทหารน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดึงชุดให้ก่อนลูกเออ พอดีน้องยกขานะคะก็เป็นปกติที่เอ่อชุดก็จะเด้งไปด้วยนะคะ น่ารักจริงๆเลยมาเดินมาทางนี้มาลูกมา
อะไร
วันนี้ซ้อมเดินก่อนนะคะ โอ้โหโชว์เขี้ยวพี่จ๋าด้วยนะโอ้โหเขี้ยวยักษ์
ซ้ายเออซ้ายอึ๊บ
เออซ้ายขวาขวาขวา โอ้ขวา โอ้ซ้ายอ่ะขวาก่อน โอ้โห ลูกใครเนี่ย อุ้ยส่งเสียงขอบคุณด้วยนะคะในย่ามพ่อจ๋านี่เป็นกล้วยน้ำว้านะคะแม่แม่ให้กำลังใจลูกนาง เวลาเขาทำกิจกรรมนะคะเขาจะได้มีกำลังใจเนาะเออว้ายขาหลังขาหลังอุ้ยอุ้ยอันนี้อันนี้ลักไก่คุณครูนะเนี่ย โอ้ ทหารหญิง ใจเย็นๆนะลูกใจเย็นๆ
ทั้งหมดต้อง
เออแถวตรงก่อนแถวตรงโอ้แถวตรงยกขารอเลยโอ้โห เขารู้อยู่แล้วเขารู้อยู่แล้ว
ต้องต้องก่อน
เออแถวตรงแล้ว
ต้อง
อ่าซ้าย
เดินซ้าย
อ่าซ้ายยกโอ้ขวาก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น จะเดินเดียงด่างตลอดนะคะเวลาใส่ชุดเนี่ยอารมณ์ศิลปินมันมาทันทีเลยนะคะแม่แม่ต้องขออภัยด้วยนะคะ
มา
เด็กน้อยมีดนตรีในหัวใจจริงๆนะคะ
ซ้ายมาทางนี้ซ้ายเออซ้าย้
อาซ้ายอุ ยน่ารักจังเลย
ขวา ซ้ายซ้ายมาขวาขวา
อุ้ ยอ่อนสอนมาก
ขวาดิขวา
อะขวาทางไหนนะ
ขวาเออขวา
ขวาโอ้โห
ซ้ายซ้าย
อุ้
ซ้ายมาซ้ายเออซ้ายมาซ้าย
ย น่ารักจริงๆ
ขวามาขวา
โอ้ซ้ายขวาซ้ายค่ะ
เออซ้าย
เออซ้ายด้วย
ซ้ายซ้ายเดี๋ยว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 
โอ้
เดี๋ยว
ย ซ้ายอ่ะซ้ายขวาซ้ายนะคะโอ้ขวาเออ ออกกำลังกายก็ถือว่าได้เอ่อผ่อนคลายกับพ่อจ๋าไปด้วยเลยนะคะ อืม ไป ไปเดินเดินเดินไปถึงตรงไอ้ดอกไม้สีเหลืองหน่อยสิพ่อจ๋าไปถ่ายรูปตรงนั้นหน่อย
ยืนสามขา
เออ
ยืนสามขายังไงนะยืนสามขายังไงทหารเขายืน
เฮ้ย ทหารยืนยังไง
ยืนสามขา
ยกขาขึ้น
ยืนสามขา
วู บนี่ ยืนสามขาแบบทหารหญิงตัวน้อยค่ะแม่แม่เป็นยังไงบ้างคะ โอ้โห นี่อู้ยแข็งแรงมากทหารน้อยของแม่ <laughs> แข็งแรงมากอู้ ขาขวา น่ารักจริงๆเลยทำไมน่ารักขนาดนี้เนี่ย อาซ้ายอาขวา <laughs> เอ้ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งสอนเขาเดินแบบว่าซ้ายขวาซ้ายนะคะ ยกแรงไปหน่อยพ่อจ๋าขออภัยด้วยค่ะ <laughs> เออป่ะป่ะป่ะเดี๋ยวมาถ่ายตรงเอ่อ ดอกไม้สีเหลืองๆจะได้เอ่อลงภาพไว้ให้แม่แม่ไว้ดูด้วยว่า น้องนางเนี่ยสวยนะ เออถ่ายตรงดอกไม้สีเหลืองๆเออได้แต่งชุดทหารและสวยเลยนะคะแม่แม่ เป็นยังไงบ้างคะทหารหญิงตัวน้อยอืมพลิ้วเลยเออหันหน้ามาทางนี้ลูกมา มาเลยมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
โพสท่า action ก่อน
action ด้วยนะโอ้โหเขามี
action
action ด้วยเหรอคะ
ถ่ายคลิปอยู่ครับ
นี่
ถ่ายคลิปอยู่
<laughs> โอ้ยไปลูกไปไปไป ไปเลยเห็นพี่ตูบนะ ระวังพี่ตูบด้วยนะพ่อจ๋าเดี๋ยวทหารหญิงบุก <laughs> เดี๋ยวทหารหญิงบุก ป่ะอะไรลูกเอาอะไรคะ แต่อ้วนเขาเดินมาแล้วนะ เอาอะไรลูกน้องนางโอ้อยากกินหญ้าตรงนี้ด้วยนะ ก่อนกลับบ้านเติมพลังก่อนเลยเนาะพ่อจ๋าเฮ้ยเขาเดินออกกำลังกายตั้งไกล อืม ไอ้หญ้าที่เกิดเองแบบนี้เขาจะชอบนะคะแม่แม่เขาจะชอบ ทหารหญิงบุกเลยวันนี้ อ่ะโอเคไปย่างพ่อจ๋า โอเคค่ะ ปูนปูนปูน ปูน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 กลับบ้านเรา พ่อแสนรออยู่ <laughs> มีแวะมีแวะ มีแวะด้วยพ่อจ๋ามีแวะด้วย <laughs> ไปเลยไปเลย วันนี้ก็ยืดเส้นยืดสายกันก่อนนะคะแม่แม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยจัดเต็มกันนะคะ <laughs> เจ้าหมูน้อย ไปเลยลูกไปเลย ชุดชุดไหลแล้วพ่อจ๋าชุดไหลมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวแม่ดึงให้เดี๋ยวแม่ดึงให้เออไป เอาอะไรลูกตรงนี้หนามนะพ่อจ๋าไปไปไปเราเข้าบ้านดีกว่าเราเข้าบ้านดีกว่า ตรงนี้หนามเยอะมากเลยกลัวกลัว กลัวกลัวเราเข้าบ้านดีกว่า อืมไป ไปถอดชุดอาบน้ำลงพิถังกันเถอะพวกเรา ยังไงต้องขอกราบขอบพระคุณแม่ปุ้มมากๆเลยนะคะคุณแม่เมตตาสนับสนุนชุดสวยๆให้ลูกนางนะคะได้มีชุดสวยๆใส่ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสวยทุกชุดเลยค่ะ อ่า ยังสงสัยต้นไอ้นี่อ๋อกินต้นกระถิน เออ โอเค โอ้ยตดด้วยตายละ น้องนางเก็บปุ๊ดเก็บปุ๊ดหน่อยลูก <laughs> บางทีมันก็อัดไม่ไหวเนาะ <laughs> โอ้รู้รู้ว่าถึงบ้านแล้วชุดตกเลยอะเก็บถอดเลยก็ได้พ่อจ๋า เออก็ถึงบ้านเขาแล้วเนาะเขาก็รู้หน้าที่เขาแล้ว อ่าถอดชุดก่อนค่ะถอดชุดก่อน กดไลค์กดแชร์ให้ลูกนางด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณครับ